ผู้ใดมา ผู้ใดมาขึ้นหนาขึ้นไฟมา ผู้ใดขึ้นหนาขึ้นไฟมาเราสงสัยนะ
มาแล้วน้องคุณมาแล้ว ไปรับ
พ่อไม่ใส่หรอพ่อก็มา
พร้อมอยู่ไหน
พ่อไม่ใส่ เอิญกล่องมาอยู่มาแห่งไง มันไม่ใส่ไม่หนาบอก
ย่างออกไปเราได้ไหม
ย่างไปใส่
ย่างออกไปเนี่ย
เนื้อร้านกาแฟสิ
มาแล้วรถกำลังจอดครับผม
ถูกมาแล้ว
อุ้ยพอกับว่า
เร็วพอกับพ่อ พอกับอันพาพันอกว่าพี่บาเก็บขยะยางน้ำอันรถเราควันอยู่ รับบ่ล่ะ สวัสดี
สวัสดีครับผม
ได้เราชูตาล่าหน่อย
นี่
จ้าเอ เสียอุ้มบ่ล่ะ เพื่อใจอุ้มบ่ หรอ ไหนดูซิสวัสดีครับจ้าเอจึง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  เขาบอกเด้อลูกผู้ใดน่ะ เอา ลูกผู้ใดพ่อผู้ใดบันนี่สู ลูกผู้ใดพ่อผู้ใดอะไรสูบันนี่จ้าเอ
อุ้มมึงกันนะกล้อง
จ้าเอเดี๋ยวเอาอุ้มด้วย นี่ไง อันนี้นี่นี่นี่จ้าเอจ้าเอเป็นกล่องมั้งเห็น
ไปได้ข้างบน
เห็นพ่อผู้ดี
ไม่เห็น
แล้วเราจะดู
เอาผ้าไปอบมันเปียก
โอ้ยหยอกลูกเป็นบ่เนาะ
แล้วบูอยู่ใส่ เอาแล้วบูมา
นี่ดี
บอดีบ่ ลาบูบู
นิวนิว
กาอุ้มบ่
นิวนิว มา มา
เงื้อ
เออว่าท่าน ไหนไหนมา ให้บอสอุ้มมา
ให้บอส
เดี๋ยวดูชิอ่ะดื้อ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 นะป้าไปหา กินขนมกันเลยโอ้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 
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
โอ้อะดื้อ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 บ่ได้ดอกกันนะ แม่มาแม่ แม่มาแม่
ยายเอ๋ คุณฟัง
แม่มา
ขี่รถบืนมือ
บุญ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  อาบุญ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 จักเอจังจึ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 งอ่ะจึงจึงจึง อ๋อข้าได้อยู่ เมื่อกี้มันนี้เราจะซื้อมันเตือน จึงดึงดึงลาบูลาบูลาบูบูลาบู เออ ไปข้างในไหมลูกร้อนไหม ลาบูลาบูลาบู
ไปอยู่อ่ะ
ไปแล้ว
บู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 ลาบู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  โอ้ย
เออ
โอ้ย
มันคือบ่หนาวเหรอ
ผู้ออยก็ออย
มาหนาวมาหนาวมันหอนมันหอน
บอมันยังไงมันอันนี้
ลาบู ลาบูบูลาบูบูลาบูบูโอ้ยยาร้านแห่รอดแล้วรอดตายแล้วห้อง รอดตายแล้วห้อง เอากล่องหน่อยก็ยังมองมานี่มากล่องหน่อยกล่องไงเออ โอเค
เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ลาบู เอาสู่ว่ามันแฝดบานี่ ว่ามันแฝดบานี่ ว่ามันแฝดบานี่ ลาบูบูบูลาบูบูลาบูบูบูลาบูบู ยาย เออ
สายตาสายตาเออ
ซบกันคือ
เลือดเขาเขามูจาเลือดเขา มีพอกับพ่อพี่บามีพอกับพ่อพี่บา คือข่อยเนี่ยกับพี่บากันด้วย วันนี้ใครจะขึ้นเวทีครับวันนี้ใครจะไปเต้น ฮะ
มันเต้นเป็นอยู่บ่
ใครจะไปเต้นวันนี้
เต้นเป็นไหม
จับในเด้อ ให้จับในเด้อ ทายาทอสูร
ไม่อยากอะไรสู
ทายาทอสูรพี่น้อง นางรถมากไห่บอลน้ำข้างไห่บอ ไม่ร้องแล้วใช่ไหม
ยิ้มแล้ว
ใครอยู่ผิวดีก็พออยู่
เนาะ
เออพอมัน
พร้อมแหล่
ผู้ดีก็พออยู่ ผู้ดีก็พอมันอยู่
พี่ได้กุ้มยังนี่พี่ได้กุ้มยัง
เอาถ่ายรูปเลยนะถ่ายรูปเลยไหมลูกถ่ายรูปไหม เอากล้องนาตีก็ได้
พี่แล้วพี่
เอาลาบูบูเอาถือลาบูเนี่ยเอาถือลาบู
ขอบคุณครับนี่ลาบูบูลาบู ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออ
โอเค ไปถือให้ น้องคุณถือเอา
ถือไหม
เห็นไหม
ถือบอลของคุณถือบอล
มันให้เราถือได้ต้องเราเสียอยู่
โอ
บ่เรียน้บ่เรียน
เอาพ่อถือไป ไว้หยอกลูก
ยานาทีเดียว
ไม่ไปทำความรู้จักกันแล้วอยู่ไงมา
เออเขาไปรับกันแล้ว
เออเยี่ยมพอแล้ว
รีบเอาเราเขียนอยู่อันแค่น้ำมันเนาะ โอเคไปอยู่ไหน มันเตือน ผู้ใดมา ผู้ใดมาขึ้นหนาขึ้นไฟมาผู้ใดขึ้นหนาไฟมาเราสงสัยนะ เพราะยังไงเนี่ยขึ้นหนาไฟมา เอาคือดีน้ำจะจีบหลาเออ
อยู่ดีแล้ววันนี้นี่
ถอดแบบมาเลย ลาอูบู ยิ้มรอยิ้มรอ แอแลแอแลแล
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ผู้หายหาแม่ฮะ
ผู้หายหาแม่
เสีย มาเบื้องหลังเลยดิ
ให้เห็นกันจะบอกว่า
น้องโคนไหนขอเสียงหน่อยน้องโคนไหนกรี๊ดสิ กรี๊ดเสียงดังด้วยนะไหนน้องคุณเอาเสียงใหม่เราเสียงเมื่อกี้เนี่ย
อันนั้นกรีดอยู่เหรอ
เอากรี๊ดอย่างนี้เลย
เหรอ
บ๊ายบายเลยบ๊ายบายเป็นไหม
ไปบายกล้องไหนเร็ว
ไหนนี่หาแม่นะลูก แหวนเนี่ย แม่กลับบ้านแล้วเนี่ยแม่กลับยโสธรแล้วนะเนี่ย ไอ้ซาง